สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมช่อง 101 อีสานบันเทิงทีวี เช้านี้มาพบกับต้องบอกว่าความสุข หรือความสำเร็จของรัฐบาลในขั้นหนึ่งครับ ในการบีบให้เขมรเองครับ ต้องจำยอม จะด้วยประการไหนไม่รู้แล้วครับ ว่าประเด็นต่างๆนี่ครับ แต่ผมยังหนักใจกับข่าวสาร พี่น้องต้องเห็นว่าอะไร TikTok ทุกวันนี้มันบ้าบอคอแตกอะไรนักหนาครับ จับตรงนั้นมาทำตรงนี้นะครับ TikTok เองก็ไม่พิจารณา ว่าสิ่งที่เขาโพสต์ไปนั้นมันเรื่องจริงหรือไม่จริงครับ ไหนบอกว่าชุมชนเนี่ยเป็นหลักเลยนะครับ การละเมิดชุมชนการละเมิดข่าวสารต่างๆนี่ครับ มันเป็นหลักเลย แต่เรื่องนี้ครับกลับไม่มีการคัดกรอง มันแปลกดีครับ TikTok ทำให้เละเทะมากตอนนี้ครับ ไม่รู้ว่าเสียงปืนเสียงระเบิดอะไรนักหนาครับ สนั่นหวั่นไหวนะพอๆกับเสรีเตมียเวทกลับมาเล่นทักษิณอีกแล้ว ไปร้อยโค้งพันโค้งครับ เสรีพิสุทธิ์บอกว่า นายกทักษิณจะไปกล้าอะไรนะครับ เพราะว่าฮุนเซนนี่ครับกุมความลับไว้ทั้งหมด ผมก็แปลกใจเหมือนกันว่าพลตำรวจเอกเสรีนี่ครับ คิดยังไงในสมองครับ ความรู้สึกเป็นยังไงครับ ไม่อยากให้บ้านเมืองมันสงบหรือไง อยากให้บ้านเมืองมันวุ่นวายอย่างนี้หรือไงครับ ไหนบอกว่าปรารถนาดีต่อประเทศชาติ ไหนบอกว่าปรารถนาดีต่อคนไทย คือพยายามโยงเรื่องนายกทักษิณเนี่ยเข้ามาเกี่ยวพันกับเขมรที่จริงแล้วครับ เรื่องนี้ครับเจ้าหน้าที่ทหารเองเขาก็ปฏิบัติหน้าที่ครับ จากเบาไปหาหนัก เป็นสเต็ปเป็นขั้นตอนนึงผมพูดมาหลายวันแล้ว ผมก็ค่อนข้างจะเบื่อพวกนี้เต็มทนครับอำนาจต่างๆเขาก็ให้ทหารครับตามชายแดน คือตอนนี้ครับตามชายแดนมันไม่ค่อยวุ่นเท่าไหร่หรอกครับ แต่มันวุ่นอยู่ข้างในนี่แหละ มันวุ่นอยู่กับนักวิพากษ์วิจารณ์นี่แหละครับ ผมเปิด TikTok ขึ้นมาดูตอนนี้นะครับโอ้โหโคตรวุ่นวายเลยต้องบอกโคตรวุ่นวายเลยครับทำไมผมเนี่ยถึงไม่เล่น TikTok หลายคนบอกว่าทำไมไม่ขยายไปทาง TikTok บ้าง ผมบอกว่าเฮ้ย ถ้ามันเร็วๆอย่างนั้นครับถ้ามันสับสนขนาดนั้นครับอย่าไปยุ่งกับมันเลยดีกว่าครับ ผมไม่สามารถที่จะไปเป็นบ้าเป็นบอกับเขาด้วยครับ เด้งหน้าเด้งหลังกับสารพัดที่จะทำครับ เพื่อเอายอดวิวผมไม่เอาครับ ผมก็มีหลักการของผมเหมือนกัน หลายคนบอกว่ามันเป็นช่องทางหนึ่งนะที่จะได้เงินนะหนุ่มเสรภูมิกว่า ผมบอกว่าถ้ามันได้เงินมาแบบทุเรศทุเรศเนี่ยผมไม่เอาครับ เราก็จะได้เห็นตอนนี้ครับเปิดขึ้นมาเลยครับไม่รู้อะไรเป็นอะไรครับ ด่านนั้นก็จะยิงกันด่านนี้ก็จะขนอาวุธเข้ามาสู้กันครับ มันเป็นการปลุกระดมแล้ว ฝ่ายไอทีต้องดูนะครับ ข้อมูลอันเป็นเท็จเนี่ย ที่โยนเข้าไปในคอมพิวเตอร์เนี่ยครับ ดูหน่อยเถอะครับ บ้านเมืองของเราเนี่ยมันเละเทะมากตอนนี้ ในเรื่องข่าวสารครับ จับต้นชนปลายไม่ถูกเลยไม่สามารถที่จะชี้แจงอะไรได้เลยครับ เอาเป็นมันเข้าว่า ความเสียหายของประเทศยังไงกูก็ช่างมันครับ ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ครับ เห็นไหม ไอ้ล่าสุดครับ ปีศาจผมยาวครับ พิธีกรหญิงอีกคนหนึ่ง ออกมาบอกว่า เนี่ยจุดนี้เสร็จเรียบร้อย มันก็จะมีจุดใหม่อีกครับมึงเนี่ยต้องบอกว่าโคตรเลวเลยอ่ะ พยายามที่จะทักศึกเข้าบ้านครับ ไอ้ปัญหามันยังไม่เกิดไอ้พวกมึงเล่นกันแล้ว พยายามที่จะดึงปัญหาเข้าบ้าน ก็แปลกดีว่า ครับ ประเทศชาติเนี่ยมีนักข่าวแบบนี้ มีนักข่าวมีแนวความคิดแบบนี้ครับ เอาอะไรก็ได้ขอให้กูได้ขายข่าว เอาอะไรก็ได้แต่ขอให้คนดูเยอะๆครับ มันไม่ใช่ครับ มันต้องคำนึงด้วยว่าประเทศชาติมันเสียหายหรือเปล่าครับ ไม่ใช่พวกมึงเอามันอย่างเดียว เอาเรื่องสัพเพเหระมาจับต้นชนปลายครับ คิดไปเอง คิดว่ามันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ครับ แต่ปรากฏว่ามีคนเข้าไปดูมีคนเข้าไปเสพข่าวนะครับ เขาก็สับสนเขาก็เชื่อ ว่ามันเป็นแบบนั้นครับ ลงเอยยังไงครับเหยียบย่ำประเทศตัวเองครับด้อยค่าประเทศตัวเอง สุดท้ายเสียหายก็คือประเทศครับ คนหนึ่งคนใดไม่ได้เสียหายหรอกครับนายกรัฐมนตรีไปมาแล้วก็ไปครับรัฐมนตรีต่างๆครับ มาแล้วก็ไปเหมือนกันครับ ไม่มีใครไปอยู่10 สมัย20 สมัยหรอกครับไม่มีครับ แต่ความเสียหายมันเกิดขึ้นภายในประเทศ ใช่หรือไม่ครับใช่ครับ เห็นไหม ขบวนการต่างๆต่อสู้ในระบบสู้เขาไม่ได้ครับก็พยายามที่จะออกมาครับปลุกปั่นปลุกระดมมวลชนครับจะไปโน่นไปนี่ว่ามึงจะไปหาพ่อมึงเหรอกูถามหน่อย ฮะ จะพามวลชนไปนั่นจะพามวลชนไปนี่ครับ พยายามที่จะปลุกกระแสครับ แต่กระแสมันไม่มีครับ ก็เห็นอยู่แล้วครับประเด็นต่างๆเป็น10 กว่าประเด็นแล้วตั้งแต่ตั้งม็อบมาครับ ไม่สามารถที่จะนำพาผู้คนออกไปนอก ไปเดินบนถนนได้ครับไปซื้อรองเท้าใหม่ใส่เสื้อยืดกันไปเดินกลางถนนได้นั่นหมายความว่าสังคมเขาเหม็นเบื่อพวกมึงเต็มทนครับ ยังกะขี้ ต้องบอกงั้นแหละครับ ถ้ามันเกิดมันเกิดนานแล้วครับ เอาเงินมาจริงๆก็ไม่รู้เขาจะไปหรือเปล่าไม่รู้ครับเพราะว่าเขารู้ว่าสถานการณ์ตอนนี้บ้านเมืองของเราเนี่ยมันย่ำแย่ ไม่ว่าจะเป็นภายในประเทศเศรษฐกิจต่างๆ ซึ่งรัฐบาลเองก็พยายามนะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่พยายามครับเขาทำอยู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นแนวชายแดนไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจต่างๆนะครับแต่ไอ้พวกปั่นไอ้พวกเหยียบย่ำประเทศตัวเอง มันก็มีฮะ มันก็เหมือนหมาตัวหนึ่งแหละครับ ไม่รู้จักบุญคุณไม่รู้จัก บุญคุณน้ำข้าวของประเทศอะ แทนที่ว่าตอนนี้ครับประเทศชาติมัน ลำบากยากแค้น นะฮะ และทำไมล่ะครับต้องมาเหยียบย่ำประเทศตัวเองล่ะครับ ทำไมไม่ช่วยกันล่ะครับ สมัยก่อนเขายึดอำนาจมานี่ครับ อยู่ในอำนาจเผด็จการ มึงก็ได้บ่นบอกว่ามันทำมาหากินลำบากครับแม้แต่เสรีภาพต่างๆก็โดนลิดรอน แต่เสือกไม่ออกมานะ ทำเป็นเจ๋งทำเป็นดี ทำเป็นรู้ทุกเรื่องครับ แต่ปรากฏว่าเอ๊ะ สมัยที่เขายึดอำนาจมาทำไมไม่พูดนะ พี่น้องประชาชนเขาก็ถามว่าพวกมึงเนี่ย พอพูดได้ไอดังนะครับเอากันใหญ่เลยครับ ไม่คำนึงว่าประเทศชาติจะเสียหาย มันเป็นแบบนั้นจริงๆครับ นี่แหละ ที่ประเทศไทยมันโดนอยู่ตอนนี้ครับ ปั่นกันเองด้อยค่าประเทศเอง ไม่ต้องให้ใครมาลุกลานละครับ ไอ้สัมภเวสีพวกนี้แหละครับที่มันลุกลามประเทศอยู่ตอนนี้ครับ มันไม่สามารถที่จะกอบกู้ประเทศชาติได้เร็วอย่างที่คิดครับ พยายามที่จะหาเรื่องต่างๆครับเอามาผสมปนเปกัน เพื่อด้อยค่าประเทศตัวเองครับมันเหมาะไหมครับมันควรไหมครับ มันสมควรไหม หรือคิดว่าพวกนี้มันดีครับ ไอ้พวกนี้มันครับมันเป็นคนวิเศษครับมันเห็นดีเห็นดีเห็นงาม นะครับมันเป็นคนปกป้องประเทศ ใครมาทำอะไรไม่ได้ แต่ดูแล้วครับ มันไม่ใช่อย่างนั้นครับมันกลับกัน อย่างเสรีเหมือนกันครับแต่ก่อนนี่ครับเป็นคนจับม็อบ เป็นคนจับม็อบครับ เป็นคนเปิดประตูม็อบเข้าไปทำเนียบรัฐบาลทั้งที่ว่าทำเนียบรัฐบาลเป็นที่ทำงานของรัฐบาล บริหารประเทศครับ พูดเอง บอกว่าเปิดประตูทำเนียบเนี่ยให้ม็อบพันธมิตรเข้าไปละร้องรำทำเพลงกันอยู่ที่นั่นครับทำความเสียหายกับประเทศชาติอย่างนี้หรือครับคนรักประเทศชาติ อย่างนี้เลยครับ คนที่บอกว่าเลือดเนื้อเชื้อไขต่างๆนะครับชีวิตนี่ครับมอบให้ประเทศชาติและเป็นวีรบุรุษครับ มันไม่ใช่ครับ เห็นการกระทำแล้วครับ บอกว่าผมเนี่ยสะอิดสะเอียนเลยครับ ครั้งหนึ่งผมเคยหลงนะ คิดจะออกไปช่วย แต่ตอนนี้ผมรู้แล้วว่า คนแบบนี้ก็มีด้วยครับ เราอุตส่าห์ ไว้วางใจครับคิดว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ พอที่จะนำพาประเทศชาติ ไปในสู่ในเส้นทางที่มันเจริญรุ่งเรืองครับแต่ปรากฏว่าแล้ว สมัยนี้เราเห็นได้ชัดว่า ถ้าบุคคลแบบนี้ครับ ไม่ได้มีผลประโยชน์ใส่ตัวเองครับ ทำอะไรก็ได้ เหยียบย่ำประเทศยังไงก็ได้ครับ มันน่าสมเพชนะผมบอกเลยมันน่าสมเพชครับ ก็เหมือนบอกว่าฮุนเซนนี่ครับ กุมความลับนายกทักษิณไว้เยอะแยะ คือหยิบประเด็นทุกอย่างเนี่ยครับมาเป็นตุเป็นตะเลยครับ ถ้าแน่จริงก็เปิดเผยมาครับมันเป็นจริงหรือเปล่า ไม่ต้องอมมานำแล้วครับ ถ้าถึงขนาดนั้นครับถ้าถึงขนาดที่ เขาว่า นะครับแย่งดินแดนกันแล้วครับไอ้เรื่องพวกนี้ก็จิ๊บจิ๊บครับจะไปปิดไว้ทำไมครับ ก็ต้องท้ากันอย่างนี้ครับ จะไปปิดไว้ทำไม ทำไมไม่พูดเลยล่ะครับ และไอ้พวกกระจอกข่าวพวกนี้ก็หยิบข่าวพวกนี้ครับมาพูด เสรีเองก็ไปจับประเด็นนี้มาพูด ที่จริงอ่ะข่าวนี้ครับเสรีเป็นคนพูดโดยซ้ำไปครับ เหมือนเป็น ความคิดของเสรีและฮุนเซนเอาไปทำต่อ ไปคิดต่อครับ อย่าลืมว่าเสรีก็เป็นคนดังนะ ฮุนเซนเขาก็ดูโซเชียลอยู่ เขาดูอยู่ครับ เขาเห็นคนในประเทศมันขัดแย้งกันครับ เห็นคนประเทศไม่ลงรอยกันเนี่ย เขาก็หยิบประเด็นแบบนี้ครับมาด้อยค่า คนในประเทศของตัวเองครับ เป็นเครื่องไม้เครื่องมือของพวกนี้ครับ แต่ก่อน มันเป็นองคาพยพครับ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านไม่ว่าจะเป็นเสรีไม่ว่าจะเป็นเจิมศักดิ์ ไม่ว่าจะเป็นพันธมิตรแม้กระทั่งจตุพรพรหมพันธุ์ ตอนนี้กวักมือเรียกอำนาจเผด็จการเข้ามาเพื่ออะไรล่ะครับ รัฐบาลนี้แก้ไขปัญหาไม่ได้หรือยังไงครับแก้ไขปัญหาได้แต่ไม่ถูกใจพวกมึงเท่านั้นเอง ไม่ตามใจของพวกมึง ไอสิ่งที่พวกมึงอยากเนี่ยเขาไม่ทำให้ ไอสิ่งที่พวกมึงกำหนัดเนี่ยต้องบอกใช้กำหนัด รัฐบาลนี้เขาไม่ตามใจพวกมึงไง เขาตาม ระเบียบ ตามแนวความคิดตามนโยบายเขาทำครับ ต้องบอกเสรีเป็นใครจตุพรเป็นใคร เป็นผู้บัญชาการใหญ่เลยครับเขาทำอะไรกองทัพทำอะไรนายกรัฐมนตรีทำอะไรต้องมารายงานพวกมึงเหรอ อย่างเสแมวนี่ครับ ทำไมผมต้องออกมาพูดทุกวันหลายคนบอกว่าอย่าไปให้ค่ามันครับ คือพวกนี้แหละคือพวกบั่นทอนประเทศ เหยียบย่ำประเทศของตัวเองครับทำอะไรไหมไม่ทำอะไรเลยครับ หาช่องหามุม หาเรื่องต่างๆผมถามหน่อยถ้าพวกนี้ไม่เล่น MOU เนี่ยครับประเด็นพวกนี้มันจะขึ้นมาหรือเปล่าครับ ไม่ขึ้นหรอกครับ เขาก็ดูอยู่ ต่างประเทศรอบๆเรานี่ครับดูทีวีเราทั้งนั้น ก็เอามีพวกนี้ครับ ปากหอยปากปูปากหมูปากหมาเนี่ยครับพูดอยู่ทุกวัน MOU 44 เมื่อประเทศไทยจะเสียดินแดนแล้วตอนนี้เขมรลุกคาบมาแล้วครับเขาได้ใจนี่ครับ ไม่ใช่ว่ารัฐบาลนี่ไม่รักประเทศครับแต่พวกมึงนั่นแหละไม่รักประเทศครับพวกมึงแหละทำให้ประเทศชิบหายอยู่ตอนนี้ ยังไม่รู้ตัวอีกครับ มันก็น่าสมเพชนะผมบอกเลย ประเทศไทยมีคนแบบนี้ครับ ทวงความเจริญ ฉุดประเทศให้ตกต่ำ ไม่ใช่ใครหรอกครับ ไอ้พวกที่บอกว่าปรารถนาดีต่อประเทศนี่แหละ รัฐบาลต้องทำอย่างนั้น ต้องทำแนวคิดแบบนี้ครับ แม่มีแต่เสใหญ่ครับ มีแต่หัวคิดแบบว่าแม่เจ้าทัพนายกองทางนั้นครับ ต้องเอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ครับ แต่เวลาเข้าไปบริหารจริงๆหมาไม่แดกครับ ทุกคนครับ ไม่ว่าจะเป็นเสแมวไม่ว่าจะเป็น เสรีพิสุทธิ์เองครับเสรีพิสุทธิ์ก็เป็นเคยอธิบดีกรมตำรวจก็เป็น เสแมวก็อยู่สมชก็อยู่เป็น ไม่เห็นมีผลงานอะไรครับ มีหนำซ้ำยังมีคดีด้วยซ้ำไปครับ และถึงเวลานี้ครับ เวลาเกษียณมาแล้วกูนี่เจ๋งกูนี่ดี กูนี่ประเสริฐกว่าใครกูนี่คือวีรบุรุษ ถึงขนาดนั้นครับ แต่ไม่ได้มองว่าอดีตมันเป็นยังไงครับ อดีตที่ผ่านมาเนี่ยตัวเองก็มีตำแหน่งครับผมเห็นเยอะแล้วครับ ผมเว้นไว้เมื่อบางคนนะครับคนในกองทัพคนในสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือราชการเก่าๆนี่ครับสมัยตัวเองอยู่ไม่พูดอะไรเลยครับไม่ทำอะไรเลย ก็ต้องทำตามนายทำตามกรอบนายสั่งมาก็ต้องทำแบบนั้นแบบนี้ครับพอเวลาออกมาแล้วกูนี่แน่กูนี่จริงกูนี่คนตรง ทุย สันดานหมาต้องบอกนะฮะ ไอ้พวกมึงนะครับ คือเศษสวะ ต้องบอกเศษสวะครับ เวลาอยู่ในตำแหน่งทำไมไม่ออกฤทธิ์ล่ะทำไมไม่ทำล่ะ เวลาเกษียณมาแล้วโอ้โหครับ ต้องบอกว่ากูนี่ยอดกูนี่เยี่ยม มันทุเรศนะ มีอำนาจไม่ทำ เช่นเดียวกันครับ ยึดอำนาจมา 7-8 ปีครับ พรมแดนต่างๆนี่มีหมด มีปัญหามาตั้งแต่นานแล้วครับ พอมาถึงรัฐบาลนี้ พวกมึงก็ยุยงส่งเสริมครับตามตะเข็บชายแดนต่างๆ ทำให้เกิดเรื่องขึ้นมาครับ MOU 44 ครับพูดกันอยู่ทุกวันพูดกันอยู่ทุกเย็นครับพูดบนเวทีพูดในสตูดิโอครับจนเป็นเรื่อง กอกหูเขมรมากๆ เขมรก็คิดว่ากูเนี่ยเป็นเจ้าของพื้นที่นี้หรือเปล่าวะ เอาเรื่องมาหน่อยไว้ จัดการหน่อยไว้ พลอยฟ้าพลอยฝนไปด้วยครับ คือที่ทับซ้อนต่างๆเนี่ยเขาก็ทำมาหากินร่วมกันก็ อยู่เป็นสุขดีครับต้องบอกอยู่เป็นสุขดี ถ้าเราไม่เอาฟืนนี่ก็โยนใส่ไฟ นะฮะ พยายามที่กระตุ้นครับพยายามที่จะสุมไฟขึ้นมานี่ครับ มันก็ไม่มีอะไรครับ ชายแดนเขาก็ข้ามไปข้ามมานี่ครับ ไม่ว่าจะรอบๆเราครับ ประเด็นอย่างนี้มีไหมครับในช่วงปฏิวัติรัฐประหารครับ พม่าบินมานะครับ ใช้เครื่องบินบินเข้ามาในเมืองไทยเนี่ย กูไม่เห็นคนไหนมาแหกปากบ้างนะ เสรีก็ไม่แหกปากจตุพรก็พูดเงียบกริบ พันธมิตรก็ไม่บอกว่า เอ้ยนี่มันล่วงอธิปไตยเรามาแล้วนะเหยียบย่ำอธิปไตยมาแล้วครับเงียบกริบครับ นั่นหมายความว่าไงครับ คือถ้าพวกที่คนที่มึงรักเนี่ยครับจะทำอะไรก็ได้ เห็นไหม ที่บอกว่า เหมือนเรื่องสวเนี่ย ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันมีใครพูดมั่งล่ะครับมีแต่พรรคเพื่อไทยพูดอยู่ตอนนี้ครับเสรีพูดไหมครับไม่พูดก็ไม่เคยพูดเลยครับ ถ้าอย่างนั้นเสรีก็ไปสนับสนุนพวกนี้นะสิ ถ้าให้คิดแบบนั้นครับ หรือพวกอุบาทพวกนี้ครับ ไม่ว่าเป็นจตุพรพรหมพันธ์เนี่ย หมอวรงค์อย่างนี้ครับ มันเคยพูดเรื่องนี้บ้างไหมครับ ไม่เคยพูดเลยครับ นั่นหมายความว่าคือพวกมึงถ้ามันมีอำนาจกูเอาหมด จะได้มาแบบไหนก็แล้วแต่ครับโกงบ้านโกงเมืองมากูก็เอาแต่คนอื่นไม่ได้ครับเพราะว่ากูไม่ได้ประโยชน์ด้วยครับ เลวไหมล่ะครับระยำไหมล่ะ เราชี้ให้เห็นว่าไอ้พวกนี้ครับ ถ้าไม่มีใครจัดการ ฝ่ายความมั่นคงต่างๆนี่ต้องดูแลพวกนี้ให้ดีครับ ถ้าอย่างนั้นไม่จบหรอกครับ มันก็จะเห่าหอนอยู่อย่างนี้ครับ อย่างน้อยมันก็ทำให้เรารำคาญ ทำให้เราหงุดหงิดครับ ผมฝากไว้หน่อยนะครับไอ้เรื่อง TikTok นะครับพี่น้องอย่าไปดูมันมากครับ ไอ้นี่คือตัวปั่นแล้วครับ เรายังไม่รู้ว่าไอ้สิ่งที่มันตัดมาลง TikTok เนี่ยครับมันเอาเสียงจากไหนเอาภาพมาจากอะไรครับสร้างความวุ่นวายให้กับประเทศชาติ เขาถมหลุมกันอยู่แล้ว แต่ TikTok ยังยิงกันอยู่เลยครับ มันทำหาพ่อมันทำไมทางนี้นะ มันอยากให้บ้านเมืองสงบหรือครับ ฝากให้พิจารณาครับ ดูแล้วก็พิจารณาว่ามันเรื่องจริงหรือเรื่องไม่จริงครับ ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ